เราว่าบ่บ่หนาวปานใดดอกแม่ตู้มีแต่หิมะเราใกล้สิพอเม็ดแล้วพะนะ
<laughs> แต่ว่าหั้งบ่เป็นถึงกับหิมะคือประเทศญี่ปุ่นดอก เวลาปลามาตำใส่กัน
งัวกินแต่ใบมันก็เหลือแต่หน่วย <laughs> เลยหน่วยใหญ่ทางพุ่นผักกระเดา
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว ข้นๆนี่ อืมใช่ โรยลงไป
สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดี เอฟ ซี สุหมองสุบอนสวัสดีตอน เช้าบรรยากาศเย็นๆมันเฮาก็ถือว่าเย็นอยู่เมื่อคืนนี่ก็โอ้ยลมแห้งคักแห้งแน่ เป็นได้น้อยเขตอื่นทางอื่นเพิ่นลมเพิ่นหนาวคือทางพี่บ่เนาะก็ถือว่าลมแห้งเติบบรรยากาศตอนเช้านี่ไคอยู่ ว่ามีแดดแต้มๆออกมา แม่น้อยก็ถมที่ถมทางไว้นี่พี่น้อง ของวัยรุ่นก็ถมไว้ เพื่อว่ามันสิสะดวกไปสบาย สถานที่โล่งแน่จักหน่อยก็ถือว่านั่นอยู่ พอเที่ยวไปเที่ยวมา ย่างเขาออกเวลาหน้าฝนก็สิได้บ่ได้จืนได้อื่นปานใด เถียงนาก็ยังบ่ทันได้เขาเข้ามา ทางในอยู่ครับท่านได้เข้ามาเดินบอนวัยรุ่นอยู่อยู่ นี่บริเวณเดินระยะพี่แล้วครับนี่ดิน บ่อนสิยกเถียงนาเข้ามาไว้ อันนั้นยกออกพอดี
เอาเขาไปเด้
เอาดินลง ทางนี้แม่น้อยกำลังเตรียม
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
เนี่ยอยู่ในกินตอนเช้า
เฮ็ดอัน ข้าวปุ้นน้ำยาปลาดุกจ้ะ
โอ้
เถียงนาบ่ออกไปเด้ลุงรุ่น
ฮะสิบ่ออกเลยติ
แม่นมันอยู่นี่มันท่าดีแม่นอยู่ติดอันสา
โอ้
แล้วสวนก็สิได้กว้าง
เอาสั่นติ
แม่น้องไอก็สิได้ปลูกกันผักปลูกหยังแหมปลูกอิหยัง
เช็คแล้ว
<laughs>
ตีแล้วบ่ได้ถามก่อนก่อน
บ่ผิดล่ะพี่น้องเจ้าของสวนเพิ่นเป็นผู้ถมให้กับลุงยุทธ <laughs> ได้ถมให้แม่น้องไอปลูกผักปลูกหยัง
เอาไปมาเลยสิไว้วางนี่เลยบัดนี้
แม่น
โอ้
แม่น้องไอว่าสิได้กว้างขวางแม่นสวนก็สิได้กว้างขวางสิได้ปลูกผักปลูกหยัง
ว่ามันมุมเหมาะ โอ้ โสกันที่ที่ที่แรกว่าถมทีแล้วแล้วเฮาจังจมขึ้นมาซั่นเด้
<laughs> บ่
โอ้
เออท่านี้ก็
ก็ดีคือกันมันก็สิได้กว้างได้ขวางขึ้นเนาะ
อยู่หม้องนี้มันดีแต่ เลยบอกบ่ผิดว่าสิเอาไว้นี่เด้อซั่นดอกแล้วแต่ มา เก็บผักมา เดี๋ยวไปหาหนู
ไปเก็บผัก
เร็วมาเร็ว
น้ำเย็นไปใส่น้ำเย็นนี่ไปลาเก็บผักตากแดด หนาวอะไรก็ได้ อากาศเย็นจอยจอยอยู่ลมแห้งพร้อมเมื่อคืนนี่ ไปเร็วไปเร็วมันมีหนูดอกนะมื้อนี้บ่ต้องหาบ่ต้องหา พุ่นไปเก็บผักมื้อนี้ไปรุ่นหนูงัวขึ้นมาผูก อยู่หน้าหน่อย พร้อมได้กินหญ้าทางพุ่นก็หญ้าอยากแปลนแน่แล้ว ลมวิววิวพี่น้องเอ้ยเย็นจ่อยจ่อย แล้วเลยดำ
ผักซี่กำลังงามจะไปกินกับข้าวปุ้นนะนะ กำลังพองามๆค่ะพี่น้อง
เป็นผักซี่งามก็มันออมเนาะ
อืมออมกินกับข้าวปุ้นก็แซ่บ
อย่าลืมเอาผักซีลาวเป็นโอผักอันอีตูไปนำเด้อ
ไอ้ตู้น้ำ
แม่นผักอีตูลาวไปกินกับข้าวปุ้นก็แซ่บคือกันเด้
ได้บักทั่วประตูมาแล้ว
ผักทั่วก็มี
ทั่วประตูก็กำลังงาม
ผักซี่จีน
หลายครับ
ผักนั่นแหน่ผักนี่แหน่คือว่าแล้วเนาะ
ละเล็กละน้อย
ปลูกไว้ เอาไว้เก็บจะข้าวกัน
บักเขียอันเขียก็กำลังเป็น งามคัก เป็นไง ได้กินไปนำกับข้าวปุ้น
มักไฟมักมันบ่ติ
แม่นสิย่างว่าแต่แม่นผัก ตู้ เนาะ
เฮ็ดรั่วอยู่เนาะ
งามคัก หางเด็ดหางขึ้นหางแตกอืม
อยู่กับดินอยู่กับปุ๋ยกับน้ำ ต้นนี้ก็ต้นตั้งชัยเออ
ใช่ <laughs> หาแต่ปลูกหลายอยู่พี่น้องนี่สะระแหน่แม่เอามาลงดินไว้ ในแปลงกำลังงาม
กำลังงาม
แม่มาปลูกให้เพิ่นว่าซื้อมาสิบบาทเอามาลงไปให้ กำลังแตกออก
คันว่าตามหลักอีหลีหนึ่งก้อยปลาสองก้อยหอยเนาะสะระแหน่นี่
นั่นแน่
คักแต่ว่าก็กินกับข้าวปุ้นก็แซ่บคือกันนั่นล่ะ
ขาดบ่ได้ แซ่บ
มักไผมักมันคือว่าแนวอยู่ในกินแต่ละคนมักบ่คือกัน
เนาะ
อันนี้ผักกาดหินติมื้อนี้
อันนี้ผักกาดกินนำบ่ทันผักกาดหยังเนี่ยพี่น้องต้องคอยลงไป กินไปเรื่อยๆเอาให้ตู้อีกกัน บักเขียก็ งามกำลังอันนั้นหน่วยดกคักเด้บักเขีย
ว้ายบ่สูบจักมื้อนี่เฮาแหม
เดี๋ยว
นี่แหม
<laughs> มันจะสุก
พ่อสูบพ่อหวานตัวนี้
หวานหวานนี่ล่ะ
เอาปุ่นตั้งปุ่นก็เป็นหน่วยหลายอยู่
โอ้ยสุกบักเขีย แซ่บคักพี่น้อง
มาเด้อนมเย็นนมเย็นมาเด้อบ่ต้องไปหาหนูเด้อ กาแฟเอ้ยกลับมาเด้อ
มาหมดติ ซ้ำหนึ่ง กับบักทั่วประตูอีก
หลายอยู่ดอกไป
บักทั่วประตูก็หลาย
หอบอย่างนี้ล่ะมีตู้
จ้าหวัดดีจ้าโอ้ย
หอบไปหยังอยู่
ลมแรงคักหลายอั่นง่าผักกะเดาหักลงลง
โอ้
<laughs> มันลมแรงคักหลายแหมวัยรุ่น
มันนั่น
มันหัก
มันหักลงมาก็ได้กินพอดีตัว
มันดกเนาะ
มันบ่แม่นดอกง่ากะเดามันเป็นง่าที่ พลอยแหม
อืม
มันก็เลยอั่นลิลง
สิได้กินพอดีเลย
ไปคนดังมาพอดีละดังไฟเถาะ
เนาะ
ยังไงทำยากับปุ่น หนาวข้างนอกเย็นจ้อยจ้อย
หนาวคักหนาวแน่เนาะโอ้ยเย็นเอ้ย
แต่พ่อว่าบ้านเพิ่นนี่หนาวคือบ้านเฮาเนาะซั่นดอก
หนาวว่างว่างหันลุงลั่นโทรมาถามข่าวว่าอั่น ตู้อยู่บ้านเฮาหนาวบ่พะโอ้ยสุดยอดซั้นดอก
อืม
เป็นผู้เฒ่าผู้เฒ่า
หนาวคักซั้นดอก
เป็นเด้อเนาะทางชัยภูมิ
ผู้สาว
คันคันสิมาบ้านดงน้อยเอาเสื้อกันหนาวมานำเด้อ
อืม
หนาวพอเที่ยงออกจากเฮียนบ่ได้พี่น้อง
มันเย็น
หนาวไหลแล้วอันอยู่ในเฮียนคือไม่ออกมาแล้วล่ะ
หนาวเย็น มันล่ม
เทิง
บ่ถามคือล่มมันละ
<laughs> เทิงหนาวเทิงลม
อืมแม่น
เราออกมาตากแดดแล้วฟิงฟิงแดดแน่ดอก
โอ้ย
อืม
มันหนาว
หนาวคัก
ผู้เฒ่านี่ออกจากบ้านบ่ได้พุ่นละหนาวคัก
มันมันล่มมานำเนาะมันหนาวเย็นล่มพร้อม หนาวบ่น้ำเย็น
เราพาไป
นอนซะลูกนอนซะพุ่น แม่
ได้ถือแล้ว
แม่ตู้กำลังดังไฟ
ป๊าดลมแรง
ใส่ถ่านให้น้ำลมแห้งเนาะ
ดังไฟ เออลมแรง ป๊าดหมวกแม่แหม่มนี่ได้การอยู่อุ่นดีดี <chuckles> ใส่ดีมันเป็นผ้า หนาวบ่ล่ะอยู่อั่น ญี่ปุ่นแม่แหม่มอยู่ปะอยู่บะ อิสานบ้านดงน้อยเราว่าแม่นคักอยู่
เราว่าบ่บ่หนาวปานใดดอกแม่ตู้มีแต่หิมะเราใกล้สิพอเม็ดแล้วพะนะ
แต่ <chuckles> แต่ว่าหั้งบ่เป็นถึงกับหิมะคือประเทศญี่ปุ่นดอก
หมดมันแล้วทั้งหนาวทั้งเมือง
แต่ว่าหั้งหนาวเย็นคัก
โอ้ยผิงไฟก็ได้
หนาวเย็นคัก
ของเพิ่นติดลบเนาะของ
หนาวคัก
บ่
เรามันยังบ่ทันได้ติดลบเด้
บ่ทุกปีก็คือบ่หนาวปานนี้รึจั่งใดซั้นเดะ
นี่ล่ะฝนสิดี
ปีนี้ก็คือมัน
มีปีนี้ละหนาวคักก็สุ
ปีนี้ฝนสิดี
มันมันหนาวต่างอั่น
ปีพี่น้องเอ้ย
อืม
ซุปีแท้ซั้นเดะข้อยว่า
หนาวจนว่า นั่น
ฝนสิดีดอกม่วงก็ดกไหม
แป้งก็บ่ได้ทาน้ำน้ำอาบ
อืม
บ่ได้สนใจหยังเลยหนาวคักเลยหมุน โอ้ย เอานี่ ข่าตะไคร้พริกแห้งหอมแดงใบมะกรูดจ้ะ ลงไป เกลือใส่น้ำจักหน่อยก่อน เกลือลงไป แล้วก็ ปลาลงจ้ะ ตัวนี้เสียไว้ถ้า ตำ ตัวนี้เอาไว้ กินเนื้อๆหอมลงน้ำสิได้นัวๆอืม อืมเต็มกระทะ เอาปิดฝาไปพี่น้องเลย โอ้ เครื่องลมเครื่อง เอา เวลาพี่น้อง ตักปลาเฮา เดี๋ยวตัวนี้ละมาตำ เฮ้ยโผดีขนาด แล้วก็เครื่องพร้อม มื้อนี้ว่าตำ เอาไว้ถ้ากินตอนมัน
หาเที่ยอยากเผ็ดว่าติ
นี่
โอ้หาเที่ยอยากกินกับข้าว
กินกับข้าว ใส่กับข้าวกินกินตอนมันเอาเครื่อง มาตำ ยีตำเครื่อง ข่าตะไคร้ แห้ง ใส่เวลา
กันรายการ
ผักกะเดา ลวกผักกะเดา
ลวกผักกะเดาได้กินกับป่นปลาดุกจักคำนี่เพิ่นว่า อือ ดกไหลจนว่าพางาหัก
มันลม
ลมแรง
ลมเกินประมาณเลยก็หัก
ลงมาละมันสูงเลยมันกินบ่ได้
อืมโอ้แต่ว่าหักลงแน่ล่ะติ
แม่นธรรมดาดอกต้องต้นต่ำต่ำ
ค่อยยาก
อืม
ค่อยยาก
ต้องห่านลงทุกปีให้มันต่ำ
เอาเนื้อปลามาตำใส่กันจ้ะ ปลาดุกตัวหนึ่ง แต่แซ่บคัก
ความสิได้นัวใส่กันแน่ว่าติ
คนกินกับผักกะเดานำบ่เฮา
ข้อยก็ว่าอยู่ป่นอยู่นั่นแหล้วแม่นป่นจักตอน
จักตอนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิป่นให้จักตอน <laughs> พอได้กิน
พอได้คุย
กินกับผักกะเดาเฮานี่หอมๆ
ซอยบักถั่ว บักถั่วกรอบกรอบซะ
นุ่มดีตัว
แม่นบักถั่ว
แม่นงัวกินแต่ใบมันก็เหลือแต่หน่วย <laughs> เลยหน่วยใหญ่ทางพุ่นผักกะเดาเดี๋ยวไปเบิ่งอัน
ยำ <laughs> อืมอวดผักกะเดา
น้ำยาข้าวปุ้นก่อน
เอาลวกสิเอาขึ้นแล้วเด้อนี่
อืม
อ่า มันก็ป่นคักปานหยัง
ได้การแล้ว
นึกว่าอั่นหนาวๆสดร้อนๆโอ้ยร้อนบ่รู้พี่น้องเอ้ย <laughs> ลวกปาก
ไอ้ <laughs> บ่อยากออกจากเตา ผู้เฮ็ดให้กินก็ดีเด้นี่มื้อนี้ <laughs> บ่หนีจากเตาดอก
ไปไสบ่ได้ดอกว่าติ โอ้ยบ่ว่าแล้ว
ตะกี้ร้อนหลายบ่อยากอั่น เป่าเตา มื้อนี้บ่อยากออกเลยพี่น้อง
มันอุ่นเด้
อุ่นคัก
หนาวว่าบ่อนใดมันอุ่น
กินรอบกองไฟนี่ดีเดะเนาะ
ก็พยายามแม่น สิว่าคักปานหยังติว่าติ
อ้อมกองไฟอยู่นี่อือ
สดบัวๆๆอยู่
อืมเอา พี่น้องเอ้ย แกงน้ำยาข้นๆน้ำยาปลาดุก หอมเด้อจ้ะแกงปลาดุกบ้านเราปลาดุกอั่น เลี้ยงอยู่แต่ว่าหั้น มันบ่คาวเนาะปลาดุกเรานี่
แม่นมันน้ำหลายเดะ
ละน้ำนั่น กลิ่นหอม
อาหารก็โดนโดน
ค่ะ
มื้อเว้นมื้อ
อืม
เพราะว่ามันกินพวกกุ้งกินหยังอยู่ในกระชังอยู่
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว
อืม
ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมคือเก่าล่ะจ้ะ
ปลูกใหญ่ปลูกพิเศษตั่ว
<laughs>
หึ
ใหญ่ๆ
โอ้ยปลาแดกลงไปหอมห่วยๆแล้วเดะ
จักหน่อยก่อน เด็ดปลาแดกเพิ่นว่ามันนัวจ้ะ เกลือใส่แล้วเทื่อหนึ่งใส่อีกจักหน่อยก่อน
น้ำยาข้าวปุ้น ขาดปลาแดกบ่ได้
ปลา
แม่งน้ำปลาติ
ปลา น้ำปลาเด้นี่
อือ
ปลาแม่เจี๊ยบ ปลาแม่
น้ำปลาตราแม่เจี๊ยบ
<laughs> ปลาแม่เจี๊ยบ
อืม
น้องไปนี่เอ้ยเป็นตาแซ่บคัก ข้นๆนี่ อืม สิป่นจักตอนอยู่
คนนี่พอได้กินกับอัน
พอได้ กินกับผักกะเดา เอ้ยลืมใส่ชูรสแต่ว่าไปลักซิมดอกลักซิมดอกก็ยังแซ่บๆเอ้าข้อยลืมหยังน้อซั้นดอก
อืม
ลืมชูรสพะนะโอ้ยเอาจักหน่อยก่อนบัด
ใส่แหน่มันจั่งเรียบเพิ่นว่า
โอ้ย ว่างหั้นซิมมันบ่อยู่เอ้าคือแซ่บอยู่
มันพอเอาแล้วติติ
ลืมหยังน้อพะนะ เอาซิมอีกก่อนพี่น้อง
มันสิเป็นปลาร่อนอยู่นั่นล่ะ
ชูรสลงไป
อืม
มันนัวน้ำปลาแดกแล้วเดะ ใส่ชูรสเข้าไปแซ่บตื้มพี่น้อง <laughs> แซ่บคักกว่านี่เอ้ยพุ่นน่ะตอนปลานี่พุ่น
อืม สดลวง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 เลยนี่
แซ่บคักแซ่บตื้มกันลงไป สุดท้ายจ้ะ เอาหอมกระชาย โรยลงไป ใส่บักตูจ้ะ เป็นตาแซ่บไปแต่พี่น้อง
โอ้คักปานหยัง
มาเด้อมาสดหอนๆน้ำกันอากาศหนาวๆ สดข้าวปุ้นเอ้ย เป็นหยังแล้ว
ฮะ
อ้าว มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มานี่ ร้อย ป่นมาพี่น้องป่นกินกับผักกระเดา ป่นแข็งๆกินกับผักกระเดา จักจานนี่เนี่ย ได้เวลาแล้วพี่น้อง
น้ำเลี้ยงอุ้ยหุยปานนั้น น้ำยากะทิเนาะ หอมหุยหุย
ยา น้ำยาปลานี่ล่ะพี่น้อง เนื้อปลาข้นๆแกงยามใดก็แซ่บยามนั้นเด้ปลาดุกเฮา
วันบ่เคยผิดหวังนะ
ล้างออกดีๆมันสิหอม แกงปลาดุก
ข้าวปุ้นแล้วคือฮอดแม่น้องไผ่โลดแล้ว
อืม
สามจานสี่จานหมดเด้เหล้าอืม
แล้วหมักเหล้า
แม่น เอาตั้งเกียกถ้วยซะ
เก็บถ้วยกัน มาเด้อจ้ะมาสดข้าวปุ้นน้ำกันบัดนี้ สดข้าวปุ้นน้ำยาปลาดุกอืมแต่แซ่บคักพี่น้อง สองถ้วย อันนี้ป่นจ้ะ ป่นกินกับผักกระเดา ผักเข้ากระถาดใหญ่หนึ่ง ผักปลูกเองจ้ะปลูกเองหมดมื้อนี้ ผักในสวนเฮา ข้าวปุ้น ผักกระเดา เอา มาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้
บ่ได้ปลูกแต่ข้าวปุ้นตัวติ <laughs>
<laughs> ผักบ้านๆเฮาแต่มื้อนี้
บ่ได้ปลูกแต่ข้าวปุ้นแล้วพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยสิบ่หัวสักลงสาสติขึ้นมาพี่
ชิมกันนะ
เอาหัดเลย
โอ้
ตอนใหญ่ๆ
ให้อยู่สูงมันนี่หนาว
ตอนมาไว้กลางแต่กินกับข้าวนำตะ
อืม น้ำข้นๆนี่ คักบ่หยังดอก พี่น้อง ให้น้ำหลายๆมันจะแซ่บเห็นบ่ ข้าวปุ้นต้องมีผักหลายๆจักหน่อยนี่
เดี๋ยวเอาช้อนกันเถอะ
อืม เป็นจั่งใด
แซ่บ
พอดีเห็นบ่
อืม
บ้าสนุก
มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินข้าวเด้อมื้อนี้
หมดสองหมดจานหนึ่งเรา
กินข้าวปุ้น
เดี๋ยวเรา
ต่างคนต่างแซ่บเหมือนพุ่นละจานดอก
เราปุ่น จานที่สองแล้วเด้อพี่น้อง แซ่บคัก อืม
แกงปลาแกง
เราสิกินหยังแน่ แต่แนวแซ่บๆป่นปลากระแซ่บ ปลากระเดามันคืองาม
ผักกะเดาต้นของเฮาน่ะ
กระเดา อืมครับน้ำยา
กินข้าวปุ้นกินผักหลายๆ
ผมพอดีพอดีต่อ
จานที่สองเลยเด้อพี่น้อง <laughs> รอบแรก โอ้พอดีมันแจงใส่ แซ่บคักแกงผักชี
อืมทางบ้านเพิ่น
มาเด้อตัน อันเพิ่นว่าเอาเอื้อยเจ้าก็แจงแดงอันสีมันเป็นตาแซ่บคักแต่ว่าแจงมันก็บ่นั่นเพิ่นว่า มันก็บ่เป็นตาแซ่บคือของเจ้า
แกงหยังแกงน้ำยาข้าวปุ้นโอ้
แจงข้าวปุ้น เจ้าก็แจงเป็นตาแซ่บคักแท้
มันมีสูตรตัวปกติ
แซ่บอยู่เดะล่ะซั่นดอก
แซ่บบ่แซ่บก็สิหมดจานแล้วนี่
ผู้ลางคนเพิ่นใส่ผักชีลาวเนาะ
บ้านโคกที่มาใส่
ใส่ผักชีลาว ก็หอมไปอีกแบบของเพิ่นเด้ แซ่บไปอีกแบบ
ได้กินนี่บ่มีอั่น สูตรตายตัวแต่ละคนสิมักบ่คือกัน
เพิ่นว่าข้อยเห็นเจ้าแจงข้อยก็อยากมันคือเป็นตาแซ่บ มันแซ่บอีหลีล่ะ
ป่นปลากัน ป่นปลา
ผักหลายๆสดข้าวปุ้นเพิ่ม
แซ่บคัก มาผู้ละจานสองจานไปรุ่นจานที่เท่าใดแล้ว
แซ่บดีสองเลย
อืม
แซ่บมาเด้อ
มีแต่แนวแซ่บๆจ้ะมื้อนี้
จานใหญ่ๆพูนๆนี่ล่ะ
ป่นปลากับผักกะเดากับ แกงปลาแม่น้องไอ้แกงปลาดุก
น้ำยาข้าวปุ้น
แซ่บแซ่บจ้ะ ผู้ใดบ่ทันลองเบิ่งก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ
เลยคือน้ำ
ขอบคุณที่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้อิสานบ้านดงน้อยเด้อจ้ะมื้อนี้แกงข้าวปุ้นใส่ แกงปลาใส่ ข้าวปุ้น ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้า